อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยครับ kaling มาอยู่กับวันศุกร์แบบนี้เราจะมายืนยันแพ็ควันจันทร์ทุกสัปดาห์นะครับผมก็วันนี้เราจะมายืนยันวันจันทร์ที่ 8 เดือนที่ 9 2025 นะครับว่าจะมีตัวไหนเข้ามาบ้างหลายคนน่าจะพอทราบข่าวคร่าวๆแล้วนะว่าจะมีนักเตะอย่างเนสตาจะเข้ามาในวันจันทร์นี้กับ2 skill พิเศษนะครับดูครับว่าสัปดาห์นี้หรือว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้จะมีเนสต้าและก็ตัวไหนบ้างที่จะเข้ามาพร้อมกันนะใครที่ชอบคลิปแบบนี้คลิปการยืนยัน epic แบบนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะชอบข่าวสารสาระจะได้รู้ว่าเอ้ยผมควรเตรียมทองไว้เปิดตัวไหนดีข้ามแพ็คปัจจุบันวันพฤหัสดีหรือเปล่าหรือข้ามแพ็ควันจันทร์มาเปิดวันจันทร์นี้จะดีกว่าอะไรยังไงยังไงก็ติดตามผมไว้ได้เลยนะครับผม มาโดยวันจันทร์ที่ 8 เดือนที่ 9 นี้จะประกอบไปด้วยนักเตะ 3 คนนี้ครับ เดือดเดือดทั้งนั้นครับโดยนำทัพมาคนแรกคือเนต้ากับ 2 skill พิเศษอย่าง Aerial Force และ Long Reach Tackle กับ Play Style อย่าง Destroyer นะลองไปอัพมาแล้วนะครับค่าพลังของทางด้านเนต้าเนี่ยตันอยู่ที่ประมาณ 106 เลยนะ Overall ถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับเนต้าแล้วค่าพลังสวยมากใครที่มีร่าง AC มิลาน2 booster อยู่แล้วชั่งใจได้สำหรับผมนะคือค่าพลังแม่งก็ ดีกว่าพอสมใช้คำว่าไม่ได้มากมากแต่ก็พอสมควรแล้วกันนะครับใครที่มีแบบร่าง2 boost ที่มันเป็นทีมชาติอยู่ร่างนี้ก็ดีกว่าแล้วแบบ ก็ดีกว่าพอสมควรเหมือนกัน เดือดแน่นอนครับสำหรับกองหลังตัวนี้ใครได้ไปนี่ขึ้นคำว่ากองหลัง Destroy meta ได้เลยครับสำหรับทางด้านเนสตานะ ต่อส่วนคนตรงกลางนะก็จะเป็นทางด้านดีด้านะครับที่มากับ playstyle Offensive Goalkeeper หรือว่าโกที่ออกมาตัดเกมหรือนั่นเองนะครับและเป็นโก epic ตัวแรกที่มี skill พิเศษอย่าง GK Director นะก่อนหน้านี้เราจะได้ GK แจก Showtime กันไปคนละตัวนะครับในการเลือกใช้นะพวกแบบอะไรนะพิกฟอร์ดคอสตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ตัวนี้จะเป็นโก epic คนแรกนะสำหรับดีด้า จะเดือดหรือเปล่าค่าพลังยังไม่ได้เห็นนะตอนนี้ยังไม่ได้เห็นค่าพลังต้องรอลุ้นค่าพลังอีกทีครับว่าค่าพลังดีด้าร่างเนี้ยจะสุดที่เท่าไหร่ overall เท่าไหร่ค่าพลังแบบพวก goalkeeper ต่างๆจะสวยงามค่าจงค่าจำจะดีหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันครับตัวนี้ ส่วนคนสุดท้ายครับตัว bug ตลอดกาลนะครับเบโกมี่นะครับบอกเลยว่าใครไม่มีตูลาไม่มีเมาดินี่ไม่มีคอตากูต้าบอกเลยว่าสามารถตามล่าเบโกมี่ได้เลยเพราะว่าร่างนี้ค่าพลังโหดจัดครับ เบโกมี่จะมากับ skill พิเศษอย่าง Fortress และ Long Reach Tackle นะ skill เดียวกับคอตากูต้าร่างล่าสุดเลยนะก็จะมากับ playstyle อย่าง Defensive Fullback หรือว่า Back เกมรับนั่นเอง เดือดครับไส้ในอัพ CB ตัน 108 นะสำหรับเบโกมี่โอ้โหผมบอกเลยว่าใครที่ชอบเล่นแบบ CB off style นะครับหรือว่าแบ็กเกมรับผมว่าแพ็คนี้ไม่ควรพลาดแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการยืนยันนักเตะ Epic ที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะใครที่ชอบคลิปการยืนยันแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์นะครับอยากให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยแต่ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาทยอยทำคลิปให้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์นะเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยครับว่าจะเปิดหรือจะข้ามมาดีคอมเมนต์กันมาหน่อยครับส่วนตัวผมน่าจะ รอดูพฤหัสก่อนถ้าพฤหัสไม่เดือดอาจจะมาเปิดแพ็คนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันไว้นะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูนะครับสำหรับแพ็คนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม